สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถยนต์หลักหมื่นมานำเสนอครับ เป็น Nissan Cefiro A33 ครับ ปี 2001 นะครับ ใช้น้ำมันล้วนครับ เรามารับชมรถยนต์กันครับ มารับชมรถยนต์คันนี้กันครับ คันนี้เป็น Nissan Cefiro A33 นะครับ ปี 2001 นะครับ ตัว 2.0 V6 นะครับ Executive นะครับ นี่ฮะ ให้ดูรอบคันก่อนครับ คันนี้ไม่มีอุบัติเหตุใด ๆ นะครับ หนักเบา คันนี้สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ Executive V6 นะฮะ Nissan Cefiro ปี 01 ครับผม เป็นโฉมสุดท้ายนะครับ A33 ก่อนจะเปลี่ยนเป็น เทียน่านะครับ นี่ครับ สีสันรอบคันสวยงามมากนะครับ เก็บงานมาให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ อะไรที่เป็นจุดอ่อนสำหรับคันนี้นะครับ อะไรที่เป็นจุดด้อยสำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับ เราเก็บรายละเอียดมาให้คุณลูกค้านะครับ อย่างครบถ้วนแล้วนะครับ บอดี้ตามเคยนะครับ ไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะฮะเราการันตีคุณภาพนะครับ สีสันรอบคันสวยงามนะครับ มีริ้วรอยแค่ตามการใช้งานเท่านั้นนะครับ ภาษีคันนี้เป็นเดือนธันวาปี 66 นะครับ นี่ครับดูขอบกระจกครับขอบกระจกเดิมๆครับกระจกเดิมทั้งคันนะครับ นี่สวยงามนะฮะนี่ครับดูหลังคานะครับรถจอดในร่มครับผมหลังคาบางๆนะครับ บางๆนะครับบางทั้งคันนะครับ รถมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานนะฮะตรงนี้นะฮะขัดออกได้นะครับ โดยรวมแล้ว 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะสวยๆนะฮะรอบคันนี่ครับนุ่มนวลนะครับ เงียบนะครับ เดินทางนะครับกว้างขวางหรูหรานะครับ มารับชมภายในกันนะครับเครื่องยนต์ติดอยู่นะครับ เงียบกริบเลยนะครับ ภายในเป็นสีเบจลายไม้แบบนี้นะครับ ฝาท้ายฝาถังน้ำมันนะเป็นไฟฟ้านะครับ นี่ฮะมีไฟประตูครบหมดนะครับหน้าปัดเป็นออปติตอนนะครับระบบไฟฟ้าทั้งคันนะเบาะหนัง ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เนี่ยไม่ขาดนะครับ นี่ครับ มีคราบดำๆตามการใช้งานเท่านั้นนะฮะมีออโต้ครับแอลโต้นะวันนี้วิทยุ2ดินซูเล็กใช้ได้นะครับ ใช้ได้ดีเสียงดีมากๆนะครับแอร์แบ็คคู่ครับผม นี่นะฝาเกียร์ด้านบนที่เราหามาใส่ให้ใหม่แล้วนะครับ ที่เป็นที่รู้กันนะครับสำหรับรุ่นนี้ชอบแตกหักครับนี่ครับเรือนใหม่สวยๆแบบนี้นะครับออกไฟฟ้าระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับ นี่นะฮะแผงประตูฮะโอ้ภายในเลี่ยมๆเลยนะฮะกว้างขวางมากครับนะฮะนี่ครับ ดูเบาะนะครับรถใช้งานอยู่ด้วยนะครับ ใช้งานอยู่ด้วยนะครับ เราการันตีเรื่องความร้อนเรื่องน้ำดันควันไหลนะครับ ความไม่สมบูรณ์ใด ๆ นะครับเพราะเราใช้เองอยู่ด้วยนะครับ นะนี่นะดูถุงหลังเบาะนะครับตึงๆนะครับสวยงามมากนะครับ นะถ้ารถมีปัญหาใดๆนะครับ เราจะ แก้ไขนะครับ ซ่อมแซมก่อนจะขายออกไปนะครับ เพื่อความสบายใจและความพร้อมใช้ของท่านลูกค้าทุกๆท่านนะครับ นี่ครับไม่ดีจริงไม่ต้องเอาไปใช้ครับ เราการันตีให้นะครับ เรื่อง body เป็นเรื่องแรกนะครับ เอกสารเรื่องสำคัญนะครับ นี่ฮะเครื่องเกียร์นะครับ ความสมบูรณ์ของระบบไฟฟ้านะครับ พวกนี้นะครับ เราดูแลให้อย่างดีนะครับ นะฮะ ด้านหน้านะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบหมดนะครับ ปรับค่าพับค่าไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับ สมบูรณ์แบบมากๆครับ แอร์แบ็คคู่นะครับอันนี้นี่ฮะ นี่ครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ใช้งานได้ดีครับ นะฮะ แอร์ออโต้นะโอ้โหเย็นเฉียบมากๆครับ สวยงามครับ หรูหรานะครับ เป็นรถผู้บริหารในยุคนั้นนะครับ ผมสวยงามมากๆครับวันนี้ เดี๋ยวไปรับชมห้องเครื่องกันครับ นี่ครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ V6 2000 cc นะครับ รหัสคือ VQ20 DE นะครับ น้ำมันล้วนนะครับ ไม่แก๊สนะครับคันนี้ นะฮะนี่ครับฝาครอบสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ครับเครื่องยนต์ติดอยู่นะครับ เดินนิ่มมากๆครับแทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับของเครื่องยนต์ นี่ครับดู body นะครับ นี่ฮะ โอ้โหซุ้มโช้คเดิมๆนะครับ จุดยึดเดิมๆหมดทุกอย่างเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับคานหน้ามีโลโก้ เห็นไหมครับ คานหน้าเดิมๆนะครับรอยปิ้นโค้ดเดิมๆจากโรงงานนั่นออกป้ายแดงยังอยู่ครบหมดนะครับ นี่ฮะนี่ body สวยๆนะครับ เครื่องเดินนิ่มครับสมบูรณ์ครับ ไม่มีความร้อนขึ้นใดๆนะครับ รถติดในเมืองนะครับ ติดหนักๆนะครับ เรา test มาแล้วนะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ไม่มีความร้อน ไม่มีน้ำดันควันไหลใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราการันตีโดยการใช้งานเองอยู่แล้วด้วยนะครับ มารับชมด้านหลังกันต่อครับผม นี่ครับผม ด้านหลังนะฮะห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางแบบนี้เลยนะครับ โอ้ครบหมดนะครับนี่ โอ้สวยงามมากนะครับ ผมเดิมสวยๆเลยนะครับเอาดู body กันครับ เป็นไงครับ เดิมๆตะเข็บเดิมๆเม็ดอาร์ค เดิมๆแบบนี้ฮะนี่ body ต้องอย่างนี้นะครับเรียกว่า body เดิมๆแห้งๆสวยๆนะครับ นี่ครับรถเดิมขายง่ายครับ รถเดิมดูง่ายนะ ฮะ มันมีเสน่ห์ครับ นะ โอ้สวยๆเลยนะครับคันนี้ เปิดด้านล่างให้ดูกันครับ นี่ฮะ นี่ฮะพื้นรถเดิมๆแบบนี้นะครับ นะฮะ ล้ออะไรมีให้ครบหมดนะครับ นะฮะ คันนี้เก็บรายละเอียดมาให้หมดแล้วนะครับ นะฮะ Cefiro นะคิ้ว ขอบยางประตู พวกนี้นะครับ เนี่ยฮะชอบฉีกขาดนะครับอันนี้เราซื้อ เปลี่ยนให้ใหม่ไปแล้วทั้งสองข้างนะครับ ยางขอบประตูนี้นะเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนิ่มๆเลยครับ ไม่มีเสียงลม หรือว่ามีลมเข้า ใดๆนะครับ เนี่ยเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ เนี่ยเก็บงานให้หมดแล้วครับ หลายตังค์เลยนะครับเส้นพวกนี้หลายบาทนะครับ หลักพันนะครับ นะฮะ หัวลูกค้าไปใช้แล้ว มีเสียงลมเข้าเอ๊ะรถความเปล่าวะ ไม่ใช่นะครับเป็นที่ยางเส้นนี้นะครับ นี่ครับเราซื้อใส่ให้เป็นของญี่ปุ่นนะครับของเชียงกงญี่ปุ่นนะครับ สภาพดีนะครับยัง นิ่มๆอย่างเงี้ยฮะนิ่มมากครับ โอ้ใช้ได้ ขายก็ยังไม่เสียนะครับ นะฮะนี่นะครับ เปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ นี่ครับระบบไฟฟ้าเราทำให้หมดแล้วนะครับ ไฟประตู นะฮะติดครบหมดนะครับ บ้านนะครับ เดี๋ยวเรามารับชม มาลองขับกันดูครับผม คันนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 98,000 บาทนะครับ 98,000 บาทนะครับรถย้ำนะครับว่าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่มีเก็บงานใดๆแล้วนะครับไม่มีเก็บงานใดๆแล้วนะครับเอาไปเติมน้ำมันใช้ได้เลยนะครับ ภาษีเดือนธันวาปี66ครับ ครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์มากๆนะครับช่วงล่างไม่มีดังใดๆนะครับขับนิ่มมาก ยางใหม่ปี2021นะครับทั้ง4เส้นนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับ เครื่องเสียงฟังได้นะครับ เครื่องเสียง2ดินฟังได้นะครับ นี่นะ ได้นะครับ ระบบไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบหมดนะครับ มองข้างปรับข้างไฟฟ้าใช้งานได้ครบถ้วนหมดนะครับเก็บงานให้หมดแล้วนะครับ นะฮะ 98,000 บาทนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ภาษีพรบเดือนธันวาปี66นะครับเล่มเอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอน 100% นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 085-210-9163 นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้น LINE ID ไว้ให้ด้วยนะครับ ลูกค้าสนใจแอดไลน์มาขอชมภาพนิ่งได้นะครับ นะฮะมีภาพนิ่งให้ชมทุกมุมนะครับรายงานรถ เพิ่มเติมได้ครับผม ครับยังไงติดต่อเข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ